นี่นะครับซื้อปลั๊กสามตามา พอดีเป็นสามขาแบบนี้นะครับ แต่ปลั๊กไฟที่บ้านเนี่ยจะเป็นสองขา นะครับ ครับปลั๊กไฟที่บ้านจะเป็นสองขาแบบนี้ ซึ่ง เป็นสองขาแบบนี้ก็ มีการเดินสายไฟ คือสายลายกับนิวตันเท่านั้นนะครับ ก็คือแค่สองเส้น แต่ปลั๊กสามตาที่ซื้อมานะเป็นเป็นสามเส้น มี นะครับ มีการเดินสายสามเส้น ซึ่งสายสายเส้นที่สามก็ไม่ไม่มีประโยชน์ครับ ปลั๊กสามขาที่ซื้อมา อันนี้จะเป็น สายลายหรือนิวตัน อันนี้จะเป็นสายดินนะครับ ซึ่งสายดินตรงเนี้ย คือ ที่บ้านนะครับเป็นเป็นปลั๊กเป็นปลั๊กสองขา มีลายกับนิวตันแล้ว สายดินนี้ก็ไม่จำเป็นเราสามารถหักทิ้งได้เลยนะครับ เพื่อจะได้ต่อเชื่อมโดยไม่ต้องใช้ตัวแปลง โดยจะเราจะไม่ต้องใช้ตัวแปลง สามขาแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็นสองขา เพราะถ้าหายไปขาหนึ่งอยู่ดีนะครับ หายไปหนึ่งเส้น สายหายไปหนึ่งเส้น เอานะครับ ทีนี้เราก็จะมาหักสายที่ไม่เกี่ยวข้อง เพื่อจะได้ต่อกับปลั๊กไฟสองขาธรรมดาได้ ก็คือสายนี้นะครับ นะฮะ สายนี้ซึ่งมีจุดเห็นว่ามีจุดแตกต่างนี่จะเป็นสีขาวสีขาว อันนี้จะไม่เหมือนเขานะฮะ เราก็หัก ขานี้ออกได้เลยนะครับโดยโยกเบาๆ โยกนะครับ จะใช้เลื่อยก็ได้นะครับ จะใช้ครีมอย่างผมก็ได้ค่อยๆโยก นะครับ นี่ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะฮะ พอซื้อปลั๊กแบบมียี่ห้อมาหน่อย ได้มาตรฐานมอกนะครับ นี่นะครับ หักออกไปแล้วนะครับ โอ้นี่หักหน่อยไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่เป็นไรไม่มีผลครับ นะครับอ่านี่หักไปเหลือสองขาแล้วนะครับ ซึ่งสองขาเนี่ยเราสามารถไปเสียบกับปลั๊กปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับ โดยโดยจะไม่ต้องใช้ตัวแปลงตัวนี้ละ นะครับไม่ต้องใช้ตัวแปลงสามขาออกสองขา นะครับ เอาครับทีนี้เห็นไหมครับ เราสองขาแล้วเราก็สามารถเสียบปลั๊กไฟธรรมดาธรรมดาได้เลยนะครับ